สวัสดีครับผมอยู่กับช่องเด็กสายคลองนะครับ วันนี้ก็พามาชมเจ้า วิคเตอร์ สามแปดศูนย์ นะครับ เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับ โชคเฉลิมชัยนะครับ แต่นี้ก็สดใหม่ทุกวันครับสะอาดทุกวันนะครับเรียบๆเลย คนขับดูแลรักษาดีนะครับ ล้อก็ชุบเงาครับ พร้อมเคลือบยางดำนะครับ อันนี้ก็เพิ่ง ไหว้ตรุษจีนไปนะครับ นี่ครับมิชลิน เท่ๆเลยครับตึงๆ มองข้างนะครับ ท่อปลายหะนะครับเสียงดุๆเลย ท้ายก็จะเป็นท้ายตลอนะครับ เดิมๆเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็น สีเขียวนะครับเขียวมรกต แล้วก็โทนดำนะครับ โทนดำดุๆ ไล่ปลายตรงเลยนะครับ แล้วก็ไปออกท้าย อันนี้ก็เป็น จากต่อจากอู่ เอส ที Trailer นะครับ นี่ครับ ชุบเงาอย่างเงาเลยครับ อันนี้ก็เตรียมไปวิ่งงานนะครับ หน้ายังเงาเลยครับ